มีประกาศออกมาอย่างชัดเจนจากองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ICAO ซึ่งจะมีผลตั้งแต่ 1 เมษายนนี้เป็นต้นไปนะคะว่าจากนี้ไปห้ามผู้โดยสารนำแบตเตอรี่สำรองโน้ตบุ๊กต่างๆ โหลดไว้ในกระเป๋านะคะซึ่งจะเก็บไว้ใต้ท้องเครื่องบินเพราะว่ามีความกังวลว่ามีความเสี่ยงที่อาจจะนำไปสู่ปัญหาไฟไหม้ได้ค่ะติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
แบตเตอรี่สำรองหรือ power bank โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก อุปกรณ์เหล่านี้มักจะมีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเป็นส่วนประกอบของเครื่อง แบตเตอรี่ชนิดนี้มีสารเคมีข้างใน หากเสื่อมคุณภาพจะทำให้วงจรมีปัญหา เกิดการรั่วซึม ทำปฏิกิริยารุนแรงจนเกิดไฟลุกไหม้ได้
จะมีสารเคมีหลายตัวแล้วก็จะมีตัวที่เป็นเหมือนกับเป็นขั้วไฟฟ้าอยู่นั้นครับแล้วก็มีตัวที่เป็นฉนวนอยู่นะครับปกติฉนวนนี่ก็จะกันไม่ให้สารเคมีผสมกันไม่ให้แก๊สที่มีอัดไว้เนี่ยมันมาทำปฏิกิริยากันแต่ถ้าเกิดฉนวนตัวนี้มันมีการแตกรั่วซึมขึ้นมาแก๊สที่เกิดขึ้นหรือสารเคมีที่เกิดขึ้นมันรวมตัวกันได้ตรงนี้เกิดความร้อนสูงและความร้อนสูงมากถึงขั้นหนึ่งก็อาจจะติดไฟขึ้นมาเองได้ครับ
การเกิดปฏิกิริยารุนแรงของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ส่งผลให้เกิดการสะสมความร้อน อาจเสี่ยงเกิดไฟลุกไหม้ ทำให้หลายสายการบินห้ามพกพาอุปกรณ์ที่มีส่วนประกอบของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ส่งไปเก็บในช่องเก็บสัมภาระใต้ท้องเครื่องบิน แต่อนุญาตให้พกพาติดตัวได้ กรณีที่แบตเตอรี่สำรองหรือ power bank มีความจุไฟฟ้าน้อยกว่า 20,000 แอมป์ ส่วนความจุไฟฟ้าระหว่าง 20,000 ถึง 32,000 แอมป์อนุญาตให้นำติดตัวได้ไม่เกินคนละ 2 ก้อน หากความจุไฟฟ้าเกินกว่านี้จะไม่อนุญาตให้พกพาขึ้นเครื่องบินโดยสาร
แต่ว่าก็สังเกตว่ายังพอใช้ขึ้นเครื่องได้แปลว่าเรายังดูแลได้แต่ที่เขาห้ามเลยคือห้ามโหลดใต้ท้องเครื่องนะครับเช่นไปในกระเป๋าเดินทางของเราสาเหตุหลักๆก็คือว่าถ้าเกิดมันมีการติดไฟเกิดขึ้นมาจริงๆถ้าอยู่บนเครื่องอยู่กับเราเองที่ขึ้นไปเนี่ยเรายังพอช่วยกันดูแลได้แต่ถ้าโหลดไปใต้ท้องเครื่องเนี่ยที่ผ่านมาก็อาจจะมีปัญหาดูแลไม่ได้
แถลงการณ์จากองค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ICAO ประกาศห้ามการขนส่งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในฐานะสินค้าบนเครื่องบินโดยสาร ยกเว้นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้ในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของผู้โดยสารหรือลูกเรือ เพราะมีความเสี่ยงที่จะเกิดไฟไหม้ เริ่มบังคับใช้ 1 เมษายนนี้ มาตรฐานความปลอดภัยนี้บังคับใช้ชั่วคราว ก่อนที่จะออกมาตรฐานใหม่ปี 2561 ที่จะออกแบบบรรจุภัณฑ์ใหม่เพื่อการขนส่งได้ แต่ระหว่างนี้ให้ไปใช้เครื่องบินขนส่งหรือคาร์โก้แทน วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน